การคัดเลือกหนังสือนะคะ เข้ามาที่ Google ก่อนนะคะ แล้วก็มาที่ ยู อาร์ แอล พิมพ์ ชื่อเว็บไซต์ลงไปนะคะ ในการคัดเลือกหนังสือ พอได้หน้านี้มาแล้วนะคะ ให้ทำการเลื่อนลงมาด้าน ด้านล่าง จะเจอช่องนี้ค่ะ สื่อค้นหาหนังสือ บัญชีที่หนึ่ง บัญชีที่สอง และบัญชีที่สาม บัญชีที่หนึ่งเขาจะติ๊กเครื่องหมายให้เราอยู่แล้ว เพราะมันเป็นการสนับสนุนของรัฐบาล สำหรับหนังสือบัญชีที่หนึ่ง ส่วนบัญชีที่สอง สามารถติ๊กได้เลยนะคะ บัญชีที่สองจะเป็น รายการหนังสือที่กระทรวงไม่ได้สนับสนุนงบประมาณ สามารถติ๊กได้เหมือนกันค่ะ ทั้งสองช่อง ส่วนบัญชีที่สามจะเป็นบัญชีที่ต้อง ผ่านการเห็นชอบของคณะกรรมการภาคีสี่ฝ่าย สามารถกดเลือกได้เหมือนกันนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราจะมาทำการเลือกกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่เราจะทำการคัดเลือกหนังสือ ในที่นี้ขอยกตัวอย่างเป็นวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ จากนั้นมาเลือก ชั้นนะคะ ระดับชั้น การเลือกระดับชั้นเราสามารถเลือกได้ทีละระดับชั้นก็ได้ หรือเราจะเลือกรวมทั้งหมดก็ได้ในกรณีที่สอนหลายห้องนะคะ ในที่นี้ยกตัวอย่างเป็นป สี่ ป ห้า แล้วก็ป หก นะคะ จากนั้นมาแท็บที่สี่นะคะ เลือกสำนักพิมพ์ ในที่นี้จะขอเลือกสองสำนักพิมพ์เป็นตัวอย่างนะคะ คือสำนักพิมพ์ของพว แล้วก็ของสสวทค่ะ จากนั้นมาเลือกประเภทหนังสือที่ที่ต้องการนะคะ วิทยาศาสตร์ก็จะมีแค่หนังสือเรียนนะคะ แต่ถ้าแบบเอออยากรู้ว่ามันมีอย่างอื่นไหม สามารถลองกดแบบฝึกหัดหรือแบบฝึกทักษะได้ ส่วนรายการสุดท้ายรายการอื่นๆ จะเป็นการระบุชื่อหนังสือผู้แต่งแล้วก็ปี ตรงนี้ถ้ามีข้อมูลก็สามารถกดได้เลย แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร จากนั้นกดปุ่มคำว่าค้นหา เสร็จแล้วค่ะ ด้านล่างเลื่อนลงมาด้านล่าง จะเป็นการระบุว่า เราพบหนังสือเท่าไหร่ ในที่นี้บอกว่าพบหนังสือทั้งหมด สิบห้า รายการ จะแสดงผลหน้าละ สิบ รายการนะคะ จากเมื่อกี้ที่ค้นหาไปก็คือวิทยาศาสตร์ป สี่ ห้า หก เขาจะเรียงมาให้เราเลย จาก จากอันนี้นะคะ เป็นวิทย์เล่มหนึ่ง วิทย์เล่มสองของสสวท เขาจะไล่มาก่อน คือเริ่มเริ่มจากสสวทก่อน อ่ะ วิทยาการคำนวณ เพราะว่าวิทย์จะมีทั้งหมด สอง สอง สองเล่มนะคะ สองแบบก็คือมีวิทยาศาสตร์และวิทยาการคำนวณ อ่ะ มาด้านล่างก็จะมาเป็นหนังสือของสำนักพิมพ์อีกสำนักพิมพ์นะคะ ที่เลือกไว้ก็คือพว ทั้งวิทยาศาสตร์ แล้วก็วิทยาการคำนวณ เขาจะเจอทั้งหมด สังเกตว่าที่เราติ๊กแบบฝึกหัด แบบฝึกทักษะจะไม่ขึ้น เพราะวิทยาศาสตร์เนี่ยจะไม่มี แต่สาระอื่นก็จะมีโชว์ขึ้นมานะคะ ในระดับชั้นป ห้า แล้วก็ป หก โชว์มาเหมือนกัน แต่ว่านั่นจะสุดแค่ป ห้า เพราะว่าหน้านี้จะโชว์แค่สิบ ดังนั้นเราจะมาที่หน้าที่สอง ค่ะ หน้าที่ สอง ก็จะมาเป็นแค่ป .หก แล้ว คราวนี้ถ้าเราต้องการที่จะ Export ไฟล์เป็นไฟล์ Excel นะคะ ให้เรากดปุ่มตรงนี้ค่ะ ส่งออกเป็นไฟล์ Excel พอกดปุ๊บ ไฟล์จะถูกดาวน์โหลดลงเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราอยู่ด้านล่าง กดคลิกได้เลยค่ะ ค่ะ ตัวไฟล์ที่ได้ก็จะเหมือนกับหน้าเว็บไซต์แค่เปลี่ยนมาเป็นในรูปแบบของ Excel มีให้หมดเหมือนกันค่ะ คือเป็นรูปภาพ รายชื่อหนังสือ กลุ่มสาระ วิชา สำนักพิมพ์ ผู้แต่ง จำนวนราคา จำนวนหน้าค่ะ สังเกตว่าในที่นี้มันจะมีแค่ถึงระดับชั้นป .ห้า หรือก็คือ สิบ รายการ เราต้องการทั้งหมดก็คือสิบห้า รายการ มันจะทำการ Export หรือส่งออกให้เราแค่เป็นทีละหน้าค่ะ สังเกตว่ามันจะหยุดแค่ป .ห้า เหมือนกัน เราต้องการหน้าที่ สอง ก็คือของป .หก ด้วย เราก็ต้องกดมาที่หน้าที่ สอง แล้วก็กด Export ส่งออกไฟล์อีกหนึ่งรอบค่ะ เหมือนเดิมค่ะ กดปุ่มปุ่มด้านล่าง คราวนี้ก็จะมาโชว์ในเรื่องของหน้าต่อมาก็คือปป .หก ทั้งหมดสำหรับของวิชาวิทยาศาสตร์เราก็จะได้ทั้งหมด สอง ไฟล์ Excel คือตามตามหน้าที่เขาแสดงค่ะ คราวนี้ถ้าเราต้องการจะดูว่าไฟล์ Excel เนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะคะไฟล์ Excel ทั้ง สอง ไฟล์เนี้ยอยู่ตรงไหนวิธีการวิธีการนะคะ ให้เรามาที่ This Computer My Computer หรือโฟลเดอร์ใดๆก็ได้ขึ้นมาหน้านี้ เสร็จแล้วให้มากดปุ่มคำว่าดาวน์โหลดด้านข้าง หรือด้านบนตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะสอง สองปุ่มอ่ะพอเสร็จแล้ว ไฟล์ที่ดาวน์โหลดก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ สอง ตัวก็คือไฟล์ที่เป็นล่าสุด สามารถกดดับเบิลคลิกดูได้เลย อันนี้ก็คือเหมือนกับอันเมื่อกี้คือเฉพาะป .สี่ แล้วก็อีกอันหนึ่ง export export book สอง อันนี้ก็จะมาเป็นป .หก ค่ะสำหรับการคัดเลือกหนังสือนะคะ ผ่านเว็บไซต์ก็ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าสงสัยยังไงสามารถเดินมาสอบถามการเข้าเข้าเว็บไซต์ได้อีกหนึ่งรอบนะคะ ขอบคุณค่ะ